ศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา มันกลายเป็นโศกนาฏกรรมอย่างแท้จริง หลังจากลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ไล่ถล่มคู่แค้นตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบขาดลอย 7-0 เพียง 1 สัปดาห์หลังจากคว้าแชมป์คาราบาวคัพซึ่งเป็นแชมป์แรกในรอบ 6 ปีของสโมสรได้สำเร็จแมนยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของกุนซือเอริกเทนฮากกลับต้องเจอความผิดหวังอย่างไม่น่าเชื่อในการมาเยือนลิเวอร์พูลทีมของเจอร์เก้นคล็อปแสดงให้เห็นว่ายังคงเป็นทีมแข็งแกร่งเสมอยามเล่นในบ้านและชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบท่วมท้นนั้นทำให้หงส์แดงขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับ 4 เพียง 3 แต้ม และยังแข่งน้อยกว่า 1 นัด ประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงหลังจากจบเกมแดงเดือด ก็คือฟอร์มแนวรุกของลิเวอร์พูลที่นักเตะใหม่อย่างโคดี้กักโปและดาร์วินนูเนสซัดคนละ 2 ประตู บวกกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีก 2 ประตู และปิดท้ายจากลูกยิงของโรเบโตเฟอร์มิโนอีก 1 ประตู โดยก่อนหน้านี้ทั้งกักโปและนูนเยสเคยเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของปีศาจแดง แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าทั้งสองรายกลับโยกมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวรวมกันมากกว่า 100 ล้านปอนด์ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนปีศาจแดงเป็นอย่างมาก ซึ่งในช่วงแรกกับลิเวอร์พูลทั้งกักโปและนูนเยสถูกโจมตีว่าเล่นได้ไม่คุ้มค่าตัว และไม่น่าจะเข้ามายกระดับการเล่นของลิเวอร์พูลได้ หลังจากการจากไปของซาดิโอมาเน่และเฟอร์มิโนที่กำลังอยู่ในช่วงโรยลา อย่างไรก็ตามหลังจากจบเกมแดงเดือด กักโปและนูนเยสแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า พวกเขามีคุณภาพมากเพียงใด และสามารถทำลายล้างแนวรับคู่แข่งได้ทุกทีมที่เผชิญหน้าด้วย กักโปวัย 23 ปีซัดไปแล้ว 4 ประตูจาก 6 เกมหลังสุดให้กับลิเวอร์พูลหลังจากก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำประตูได้เลยในช่วง 6 เกมแรกนับตั้งแต่ย้ายจาก PSV ไอน์โฮเฟนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่วนนูนเยสในวัย 23 ปีเท่ากัน ตอนนี้ทำไปแล้ว 4 ประตูจาก 4 เกมหลังสุดกับหงส์แดง หลังจากต้องดิ้นรนอย่างหนักกับฟอร์มการเล่นของตัวเองนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา กักโปและนูนเยสเป็นนักเตะอายุน้อยที่ยังสามารถพัฒนาไปได้ไกล ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และจะเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคตของลิเวอร์พูลโดยมีพี่ใหญ่อย่างซาร่าคอยประคอง มาเน่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปนานแล้ว ส่วนเฟอร์มิโนกำลังจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นการสิ้นสุดยุค 3 ประสาน SMF ของหงส์แดงอย่างเป็นทางการ ต่อจากนี้ลิเวอร์พูลยุคใหม่จะมีกักโปและนูนเยสยืนเป็นตัวหลักร่วมกับซาร่าซึ่งเรียกได้ว่าเกมรุกของพวกเขาเปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และน่าจับตามองอย่างยิ่งว่า3ประสานยุคใหม่จะพาหงส์แดงไปได้ไกลมากเพียงใด